สวัสดีเพื่อนๆที่กำลัง Stay Tune อยู่ที่ช่องป๊อปของเรา วันนี้ POP News มา Update ข่าวในวงการเพลงทั่วโลกกันอีกเช่นเคย มาเริ่มกันที่ข่าวของเกิร์ลกรุ๊ปจากแดนกิมจิอย่างวง Crayon Pop เกิร์ลกรุ๊ปหน้าใหม่มาแรง ซึ่งพวกเธอเดบิวต์ที่เกาหลีไปเมื่อปี 2012 โดยมีสไตล์ที่แตกต่างจากเกิร์ลกรุ๊ปวงอื่นๆ ที่มักจะมีภาพลักษณ์ของความสวยเซ็กซี่ แต่พวกเธอนั้นเปิดตัววงพร้อมกับความน่ารักสดใส และความตลก ชุดที่พวกเธอใส่ก็คือชุดพละนักเรียน ที่มาพร้อมกับหมวกกันน็อกนั่นเอง ซึ่งซิงเกิลล่าสุดที่มีชื่อว่า Bar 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 สามารถขึ้นเป็นที่ 1 บนบิลบอร์ด K-POP Hot 100 ถึง 2 อาทิตย์ติดอีกด้วย หลังจากส่งเพลง Roar จากอัลบั้มใหม่ล่าสุด Prism ฮอตฮิตติดชาร์ตไปทั่วโลก ล่าสุดเพลงนี้ได้ทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งบนชาร์ตบิลบอร์ด Hot 100 ซึ่งนับว่าเป็นเพลงฮิตอันดับที่ 1 เพลงที่ 8 ของ Katy Perry ซึ่งก่อนหน้านี้เธอเคยสร้างสถิติไว้แล้วจากเพลง I Kiss a Girl ส่งผลให้ Katy Perry ได้ก้าวมาเป็นหนึ่งในศิลปินหญิง ที่มีเพลงอันดับหนึ่งบนชาร์ตมากที่สุดอีกคนหนึ่ง ในด้านยอดขายดิจิตอลดาวน์โหลดนั้น ในสัปดาห์แรกเพลง Roar มียอดขายสูงถึง 550,000 กว่าโหลด ซึ่งเธอก็กำลังจะมีโชว์ต่อไปในงาน iTunes Festival ปี 2013 ในวันที่ 30 กันยายนนี้อีกด้วย POP News ขอทิ้งท้ายด้วยการออก MV ตัวใหม่ของ G-Dragon ที่ความแรงของ MV ตัวที่แล้วอย่าง Kudeta ยังไม่ทันจะหายไป G-Dragon ก็ขอเพิ่มเสียงกรี๊ดต่อด้วยซิงเกิลที่ชื่อ Crooked จากอัลบั้มล่าสุด Kudeta งานนี้เหล่าสาวกได้ฟินกันกระจายกันไปเลยแน่ละค่ะ ใน MV พ่อหนุ่มเขาก็สวมบทเป็นนักเลงบุกซ่าป่วนไปทั่วเมืองทำเอา YouTube ทนไม่ไหว ปล่อยให้ยอดวิวทะลุล้านภายในวันเดียว ธรรมดาซะที่ไหนล่ะคะพ่อหนุ่มคนนี้
영원한 건 절대 없어. 결국엔 넌 변했지. 이유도 없어. 진심이 없어. 사랑 같은 소리 따윈 집어쳐. 오늘 밤은 삐딱하게 내버려둬. 어차피 난 혼자였지. 아무도 없어. 다 의미 없어. 사탕 발린 위로 따윈 집어쳐. 오늘 밤은 삐딱하게.